สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีพระสมเด็จชินบัญชรนะครับ มาอัปเดตให้พี่และมาแบ่งปันให้พี่บอกเลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตนะครับนะเป็นวัดเก่าหลวงปู่นะครับนะพุทธรุ่นนี้เราออกเมื่อปีก่อนนะครับสวัสดีครับมีมาอัปเดตให้พี่บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะสวยแน่นอนและแต่ละรายการเดือดเดือดมวลสารแน่นๆจัดเต็มครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับวันนี้รับรองได้เลยว่านะครับใครช่วยชอบนะครับเข้มขลังมวลสารเข้มขลังนะครับนะบอกเลยว่านะฮะต้องมีนะฮะต้องติดตามครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าที่เด็ดกันไม่แพ้กันพี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่1กันเลยฮะ รายการแรกครับรายการที่1ขอนำเสนอเป็นรายการนี้ฮะ นี่ฮะ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับสำหรับรายการนี้นี่ฮะพี่ดูพระคาถาครับคาถาชินบัญชรสวยๆเลย รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะมวลสารนะ เนื้อผงน้ำมันโรยมวลสารครับนี่ฮะ นี่ฮะคมกิ๊บพี่ นี่ฮะคมๆเลยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข72รวมกันได้9ด้วย รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่250 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่2ครับ นี่ฮะ โอ้โหใครชอบแบบมวลสารลึกๆนะ นี่ฮะต้อง EP นี้เลยนะรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับของวัดเก่าวัดบางขุนพรหม นี่ฮะนี่มวลสารเก่านะครับ โอ้โหนะต้องติดตามพี่รายการนี้ผมแบ่งปันให้220 บาทครับรายการที่2ครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3ฮะ รายการ3นะครับรายการนี้นะฮะเป็นรวมมวลสารเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับมวลสารเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับรายการนี้นะเลขโค้ดเบอร์56ครับนี่ฮะ นี่ฮะหลวงปู่ศิลานะครับนะ พุทธาภิเษกนะครับนะรุ่นชินบัญชรนะครับเป็นรุ่นนี้นะวัดสร้างเองด้วยนะครับและก็มวลสารเก่าหลวงปู่นะฮะหลวงปู่หมุนใส่เข้าไปพี่บอกเลยว่าสุดจัดครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรายการนี้รายการที่3นะครับ250 บาทนะครับ ต่อมารายการที่4ครับอีกหนึ่งรายการก็สวยไม่แพ้กันกับเนื้อมวลสารเก่านะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับนี่มวลสารเก่าวัดหลวงพ่อกวยนะครับเลขค้นเบอร์157นะครับรายการนี้240 บาทนะครับรายการที่4นะฮะ นี่ฮะรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับรายการนี้ฮะนี่ฮะ เลข code number หมายเลข11นะครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับ เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกนะครับเลข code number หมายเลข11ฮะรายการนี้ขอที่220 บาทครับรายการที่5ต่อไปนะครับนะก็เป็นรายการเนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกอีกหนึ่งรายการครับนะเนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกอีกหนึ่งรายการครับรายการที่6องค์นี้เลข code number 128ครับ220 บาทเท่ากันพี่ชาย นะครับ220 บาทเท่ากันนะครับสำหรับรายการนี้รายการที่6นะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7นะ รายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนนะครับติดจีวรนะครับรายการนี้โซนติดจีวรนี่ นะฮะสวยๆเลยรายการนี้ติดจีวรนะครับรายการที่7นะครับ ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ นะฮะ240 บาทนะครับ240 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับเลข code number เลข72ครับรายการที่7นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8ครับ รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อโรยพอยเสกครับ เนื้อโรยพอยเสกครับนี่ เลข code number 29ครับรายการที่8นะครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไป220 บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับ นี่ฮะรายการที่9ครับเป็นรายการเดียวกันครับพี่ชายนะครับนะ220 บาทเหมือนกันพี่รายการที่9นะครับเลข code number หมายเลข74ครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับ นี่ฮะ รายการที่10เลข code number หมายเลข13รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับปัดเงินนะครับนะรายการนี้ขอที่240 บาทนะครับเลข code number หมายเลข13ขอ240 บาทปัดเงินนะพี่นะรายการที่10นะครับนี่ ต่อมาครับรายการที่11นะครับ รายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปปัดทองครับเลข code number หมายเลข32ครับเนื้อผงธูปปัดทองเลข code number เลข32ครับรายการนี้ก็240 บาทครับ นะครับรายการที่11นะครับรายการนี้นะ240 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่12นะครับ 12รายการนี้ลายเสือลายไม้ครับปัดทองครับเลข code number หมายเลข16ฮะรายการนี้ก็240บาทนะครับ240บาทนะพี่นะรายการที่12นะครับ นะฮะจับคู่รถได้พี่ทักมาได้เลยนะครับนะต่อมารายการที่13ลายเดียวกันพี่ชายปัดทองนะเลข code number 68ครับรายการนี้ก็240บาทเหมือนกันพี่รายการนี้ก็240บาทเหมือนกันครับพี่นะครับรายการที่13ฮะในรายการนี้นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปพี่รายการที่14ครับนี่14รายการนี้ครับเลข code number หมายเลข57ครับ นะฮะเลข code number หมายเลข57ครับรายการนี้ นี่รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อโซนนะครับแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นนะครับ แบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นครับพี่รายการที่14นะครับนะมวลสารจากหลวงปู่เวิร์นนะครับแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นนะครับรายการนี้ก็240บาทนะครับนะรายการที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15รายการที่15รายการนี้มวลสารจากหลวงปู่ศิลานะครับนะแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่ศิลาเลข code number 67ครับองค์นี้ขอ250บาทนะองค์นี้ขอ250บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่15ครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่16รายการนี้เป็นแบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยันเลข code number หมายเลข58ครับ แบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยันเลข code number หมายเลข58ครับนี่ฮะ รายการที่16นะครับเลข code number 58นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่17ครับ รายการที่17รายการที่เลข code number 271ครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเนื้อดินแพงกว่าทองคำต้องวัดนี้เลยนะครับนี่รายการนี้เอาไป220บาทพอพี่รายการที่17ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่18ฮะ18รายการนี้เป็นโรยพอยเสกของพระอาจารย์ต้อมนะครับ18เป็นโรยพอยเสกของพระอาจารย์ต้อมครับรายการนี้เอาไป220บาทพอพี่เลข code number หมายเลข2ครับนี่รายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปเป็นรายการที่19 19เป็นรายการนี้ครับพี่ชายนะครับเป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดหน้ากากชุบทองเลข code number 195ครับรายการที่19รายการนี้เอาไป240บาทพอพี่240บาทพอพี่รายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่20ฮะ รายการ20รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานหน้ากากหุ้มทองนะครับเลข code number หมายเลข62รวมกันได้8ครับรายการนี้หน้ากากหุ้มทองครับขอที่300ครับพี่องค์นี้ขอที่300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่21นะครับ รายการ21กับรายการ22ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับเป็นเนื้อดำใบลานนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับรายการ21กับ22เนื้อดำใบลานหน้ากากเงินแท้นะครับรายการ21เลข code number 118รายการ22เลข code number 178ครับรายการนี้แบ่งองค์ละ300บาทนะครับแบ่งให้องค์ละ300บาทหน้ากากเงินแท้พี่รายการ21กับรายการ22ครับ ต่อมาครับรายการที่23ครับรายการ23เลข code number นะครับหมายเลข145 145รายการนี้เป็นโซนสีประจำวันเกิดสีเหลืองครับนะสีประจำวันเกิดสีเหลืองครับรายการ23หน้ากากทองแดงผิวไฟรายการนี้แบ่งปันที่220บาทพอพี่รายการ23ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการ24รายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดหน้ากากมหาชนวนมวลสารเลข code number 108รายการนี้แบ่งปันที่220บาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่24ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการ25รายการ25รายการนี้ก็โซนสีประจำวันเกิดสีส้มหน้ากากมหาชนวนมวลสารเลข code number 128เลข code number 125พี่รายการนี้รายการที่25นะครับนี่ สวยๆเลย220บาทเหมือนกันพี่แบ่งปันให้ครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่26นะครับ26กับรายการ27นะครับนี่26กับ27นี่26กับ27นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับเป็นเนื้อมวลสารเก่าหน้ากากเป็นหน้ากากนวะนะครับเนื้อมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อหน้ากากเป็นเนื้อนวะนะครับนะรายการที่26นะฮะเลข code number 175รายการ27เลข code number 140นะฮะแบ่งปันให้พี่องค์ละ280บาทแบ่งปันให้พี่องค์ละ280บาทจากมวลสารเก่าวัดเก่าหลวงปู่พี่บอกเลยว่าทีเด็ดอีกหนึ่งเนื้อครับนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่26กับ27นะครับนะองค์ละ280บาทจับคู่ได้นะครับจับคู่ได้นะครับเดี๋ยวพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อชมพูนะครับนะคุกว่านเหลืองแสงเนื้อชมพูคุกว่านเหลืองแสงครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการ28นะครับเลข code number 167นะครับเลข code number 167ครับรายการนี้เอาไปแบ่งปันพี่นะขอที่220บาทพอพี่รายการนี้คุกว่านเหลืองแสงพี่รายการ28ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการ29ครับนี่รายการ29รายการนี้เลข code number หมายเลข90ลายนี้รายการนี้เป็นเนื้อลายเสือลายไม้ตะกรุดล้อม5ดอกตะกรุดล้อมนะครับมีทั้งหมด6ดอก7ดอกนะครับแล้วก็ฐานอีก3ฝังโค้ดอีกนะครับรายการนี้เลข code number 90ขอที่280บาทขอที่280บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการ28นะครับ ต่อมาครับรายการ29กับ30นะครับรายการ29กับ30รายการนี้ก็องค์ละ280บาทนะครับนะนี่รายการ29เลข code number 107รายการ30เลข code number 80ครับนี่ ฮะลองเลือกดูนะครับนะ นี่ฮะ นะรายการที่พี่นายผมนับให้ นะฮะแป๊บนึงนะครับ อ๋อรายการที่30กับ31นะฮะโทษทีพี่รายการที่30กับ31นะองค์นี้30เลข code number 107นะ31เลข code number 80องค์ละ280บาทนะครับยกคู่เอาไปพี่คู่ละ500พอ นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่32รายการนี้นะครับเป็นเนื้อลายเสือลายไม้นะครับด้านหน้าเป็นองค์ใบลานนะครับมีกำไลข้อมือและมี ตะกรุดที่ฐานและก็โรยจีวรสายสิญจน์เลข code number 114ครับพี่รายการนี้เอาไป250บาท เอาไป250บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่32ครับ ต่อมาครับรายการที่33นะฮะเลข code number 128นะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเขียวนะครับนะคุกว่านนะครับคุกว่านรายการนี้เอาไป200บาทพอครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่33ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่34ครับนะรายการที่34รายการนี้นะครับ นี่ ดูรายการให้นะครับ34นะครับรายการนี้เป็นเนื้อคุกว่านโรยพลอยเสกนะครับเป็นโรยพลอยเสกนะครับนะผมดูรายการให้ เป็นโรยพลอยเสกของพระอาจารย์ต้อมนะครับนะโรยพลอยเสกของพระอาจารย์ต้อมนะครับนี่ฮะ รายการที่34นะเอาไป220บาทพอพี่รายการที่34ครับนี่ ฮะ วันนี้ครับมีแค่34รายการพี่ชายให้พี่ชายได้เลือกชมกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กลับขอบพระคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ